โยสันนิสินโนวะลโพติโมเลมาลัง สาเสนังมหันติเป็นกำด้วยพยามารและเสนามารตัวใหญ่มาถือดาบกาภาพเข้ามาวิสโยภากตากิเลส สาโมเชจาทาลาไหลลังถวนหมูมวนมานแตกฟุ้งขจวนตกออกไปนอกขอบเขตจักรวาลบัดนี้ภากาพานิพพานไปแล้ว ในสองพันห้าร้อยหกสิบห้าหากเป็นหมายตั้งปันนาสุภาวาสยโสผงขาทั้งหลายกำมาขอปานมก่อนดังสิบนิ้วตั้งไว้วังเฉียวชมนมมา ปางเมื่อพระศาสดาเจ้าเสด็จลงมาเกิดตั้งตนเลิศหัวที่มหาปฐวีไว้วันสานันกองฝ่าวันนองแผ่นดินดัง อาสูมีทางนอนลงฟังไหลลักขังตีฟองมันหัวยองอยู่บ่ได้เป็นนายจุ่มลงวังยามนั้นนั้นนั้นตะจักกวานไว้วันวาด เมื่อโลกธาตุใส่ซองเก่งเรื่องร้องไพบนนัสจันทั่วสากล